This is Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับเข้าสู่เศรษฐกิจติดบ้านนะครับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของแนวความคิดที่บอกว่าบ้านเราจะมีการเนรมิตให้ภูเก็ตเป็น sandbox ในการนำเอาคริปโตเคอเรนซีนั้นมาใช้ในการทำธุรกรรมต่างๆด้วย แนวความคิดแบบนี้เปิดโอกาสแล้วจะเป็นผลดีอะไรกับประเทศไทย ถ้าเราต้องการทำจริงมีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่า และเราจะต้องมีการปรับกฎระเบียบอะไรบ้าง คนไทยได้อะไรบ้าง พูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับนายกสมาคมฟินเทคประเทศไทย คุณชลเดช เขมะรัตนาพี่นึกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่นึกอธิบายให้ผมฟังนิดนึงว่าโลกนี้เนี่ยเขาใช้คริปโตกันเยอะขนาดที่ว่าเราต้องเปิด sandbox เพื่อมารับเงินนี้เลยหรือเปล่า เพราะที่ผ่านมาเราก็บอกเราใช้เงิน fiat เนาะ
ครับ
เงินบาทเงินดอลลาร์เงินหยวนเงินยูโรเงินเยนก็ได้ไม่เห็นเป็นไร
ครับ
ทำไมตอนนี้เราถึงต้องคิดว่าไม่ได้นะต้องมีบางพื้นที่ในการที่จะรับคริปโตเคอเรนซีเข้ามาครับพี่
จริงๆมี2เหตุผลนะครับเหตุผลแรกถามว่าเยอะไหมถ้าเทียบกับ fiat ยังน้อยมาก
ยังน้อยมาก
ใช้อยู่ในวงจำกัดแต่เหตุผลที่2เนี่ยไอ้วงจำกัดนั้นเนี่ยบังเอิญช่วงนี้เป็นวงที่รวย เพราะว่าคริปโตขึ้นมาเยอะ
โอเคโอเคโอเค
แล้วเขาอาจจะต้องการหาที่ใช้เงิน นะครับงั้นภูเก็ตก็อาจจะเป็นสถานที่ที่หมายปองสำหรับเศรษฐีคริปโตหลายๆคน
ทีนี้คำว่าระบบ sandbox ทำไมเขาจึงเริ่มคิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นจังหวัดภูเก็ตก่อน
อ่ะ
บางคนคิดจะเริ่มต้นเขาเริ่มกรุงเทพสิ
ครับ
นักเดินทางก็เยอะที่สุด expat ก็เยอะที่สุดทำไมต้องคิดว่าต้องเป็นภูเก็ตครับ
อ่ะ โอเคก่อนอื่น sandbox เนี่ยมันก็เหมือนกับกระบะทรายที่ให้เด็กเล่นล้มได้ไม่เจ็บนะครับมันก็เหมือนเป็นการทดสอบงั้นการทดสอบเนี่ยต้องจำกัดพื้นที่แล้วก็จำกัดปริมาณคนใช้สมมุติมาอยู่ในกรุงเทพผมว่ามันอาจจะจำกัดลำบากนะครับภูเก็ตก็อาจจะดีตรงที่ว่าเป็นเกาะด้วย
โอเค อ๋อ
ดังนั้นโดยภูมิศาสตร์แล้วนะครับก็เหมาะกับเป็น sandbox นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะต่างชาติเยอะนะครับบางชาติที่เขาอาจจะมีคริปโตอยู่แล้วเนี่ยเขาก็อยากที่จะใช้นะอันนี้ผมว่าเป็นเหตุผลที่ถามว่าทำไมภูเก็ตเหมาะนะครับ
โอเค ครับ
ถามว่าเมืองอื่นล่ะหัวหินผมเชื่อว่าหัวหินก็อาจจะมี ต่างชาติอยู่เยอะนะแล้วก็มีต่างชาติไปเกษียณเยอะนะครับแต่ว่าคนที่อายุเยอะอาจจะมีคริปโตน้อยกว่าก็ได้ ดังนั้นเนี่ยภูเก็ตก็เลยเป็นสถานที่ที่น่าสนใจนะครับนอกเหนือจากภูเก็ตก็อาจจะมีพัทยาก็ได้พัทยาก็จะคล้ายๆกัน
ครับ
อารมณ์คล้ายๆกันนะครับหรือเชียงใหม่แต่มันก็ยังไม่ได้เหมาะสมที่สุดเท่าภูเก็ตอยู่ดี
ครับ
ครับ
ทีนี้ครับพี่คริปโตเองมีปัญหาอย่างคือความผันผวน
อ่ะ
ครั้งหนึ่งมันก็เคยลงไปแตะประมาณแบบ 20,000 ดอลลาร์
ครับ
ต่อหนึ่งเอาผมเท่าบิตคอยน์นะ
บิตคอยก็ได้อ่ะ
มันก็เคยแตะไปถึง 100,000 กับ 9,000 มาแล้ว
ครับ
มันผันผวนตลอดเวลาล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาก็สูงอีกจากนั้นก็ปรับตัวลงไปอีก
ครับ ครับ อ่ะ
คำถามคือถ้าเกิดว่าเรามี sandbox แบบเนี้ย
ครับ
แล้วเขาใช้ทำธุรกรรมไอ้คนรับคริปโตทำไงครับพี่
โอเค โอเค คำตอบก็คือว่าถ้าเราเอาบิตคอยมาจับจ่ายใช้สอยกันเลย
อืม
ให้คนจ่ายคนรับรับเป็นบิตคอย
ครับ
อันนี้ไม่ดี
อ่า
ไม่สนับสนุน
ครับ
เรากำลังจะเอาบิตคอยเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยน
โอเค
ปัญหาก็คือว่าสมมุติว่าผมเป็นคนจ่ายบิตคอย
ครับ
คุณวิทย์เป็นคนรับบิตคอย
อืม
รายจ่ายของร้านสมมติเปิดร้านอาหารรายจ่ายร้านอาหารเรายังเป็นบาทอยู่
ครับ
รับบิตคอยไปถ้าบิตคอยร่วงเราอาจจะไม่มีเงินไปจ่ายเงินลูกน้อง ค่าจ้าง และลูกน้องจะรับบิตคอยไหมถ้าลูกน้องรับบิตคอยรับไปอาจจะไปซื้อสินค้าไม่ได้อีกอันนี้มันเป็นความเสี่ยงเชิงระบบ
อ่าครับพี่
ดังนั้นไอ้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยมันไม่ใช่เอาบิตคอยมาเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยน วิธีการของมันนะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ
อืม
เราจะเอาบิตคอยเนี่ยแลกเปลี่ยนมาเป็นบาท ที่เป็นดิจิตอล
real time เวลานั้นเป็น
real time
spot ตรงนั้นเลย
spot ตรงนั้นเลยดังนั้นคิดถึงแอปนะครับมีบิตคอยอยู่นะครับต่างชาติมา
โอเค โอเค
กดจ่ายบิตคอยบิตคอย convert เป็นบาท
เดี๋ยวนั้นเลย
แล้วค่อยเอาบาทเนี้ยนะครับที่เป็นดิจิตอลเนี่ยจ่ายผ่าน QR code ปกติ
โอ
เพื่อเป็น fiat เพ้ราะฉะนั้นผู้ประกอบธุรกิจเจ้าของร้านค้า นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมาแตะอะไรกับบิตคอยเลยก็คือรับบาทเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นมีความหมายว่าภาระเป็นที่ภาระที่ตัวระบบละ
ใช่ครับ
ที่จะต้องสร้างระบบขึ้นมาก็คือว่าตึ๊ดปั๊บสมมติเขาจะจ่าย 0.001 บิตคอยน์เขาบอกละเป็นบาทเท่าไหร่
ครับ
แล้วเราก็รับไอ้ตัวเลขนั้นนะเข้ามาเลยเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
wallet ของผู้ที่รับเงินจะเป็น wallet ที่เป็นบาท
ใช่ครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวในเชิงระบบนะ
อ๋อ ครับพี่
แบบนี้ผู้ประกอบธุรกิจสามารถที่จะได้ประโยชน์หมดเลย
อืมอืม
ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าให้ไปทำนะผมว่ามันมีความเสี่ยงที่ทำถูกไม่ถูกก็ไม่รู้เดี๋ยวมีมิจฉาชีพมาอีก
โอเค
บอกใครอยากรับบิตคอย
แสดงว่านี่ผู้ทำระบบ Sandbox ต้องคิดเอาไว้หมดแล้ว
ใช่เราคิดไว้หมดแล้ว
ลดภาระผู้รับเป็นหลักเลย
ใช่ครับรถผู้รับดังนั้นผู้ทำระบบเนี่ยจริงๆถามว่าพวกนี้เขาอยู่ไหนเขาอยู่ในบางรายอยู่ใน sandbox ของแบงก์ชาติอยู่แล้ว
โอ้
คือแบงก์ชาติเนี่ยมี sandbox ที่ทำเรื่อง
โอเคโอเค
Programmable Payment นะครับ
Programmable payment อ่ะพี่ต้องอธิบายแล้วอ่ะ
ก็คือเป็นการ จ่ายเงินนะครับเป็นการโอนเงินที่สามารถเขียนโปรแกรมได้
โอเค
อย่างเช่นเราบอกว่าเราจะทำแอปสำหรับนักท่องเที่ยวเฉพาะนักท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่นั้น อย่างเงี้ยทำได้ฟังดูคุ้นๆไหมฮะเหมือน digital wallet 4 กิโลเมตร
โอ้ผมก็คือระบุเงื่อนไขการทำธุรกรรมได้
<laughs> เงื่อนไขการทำธุรกรรม
โอ้อันนี้ก็เรียก programmable payment
ใช่ครับ
เช่นซื้อเหล้าไม่ได้
ใช่
โอเค
หรืออาจจะทำแอปสำหรับเด็กที่ไปซื้อเติมเกมไม่ได้
เข้าใจละ
ซื้อสมุดได้
ล็อกเงื่อนไขเอาไว้
ล็อกเงื่อนไขหรืออาจจะบอกว่าเป็นในลักษณะของการจ้างงานกัน
อ่ะ
ให้ผู้จ้างเนี่ยนะโชว์ว่ามีเงินจริง
โอเค
แล้วก็ freeze ไว้
โอเค
และคนรับจ้างสมมติว่ารับจ้าง เขียนเว็บทำเสร็จแล้วก็อยากที่จะได้เงินก็สามารถ release เงินตรงนี้ปล่อยออกไปได้
คล้ายๆ smart contract
Smart Contract
โอ้โหผมเข้าใจละ
Programmable Payment คือแบบนั้น
กำหนดเงื่อนไขการทำธุรกรรมได้ตั้งแต่ต้น
ใช่ครับคือแบงก์ชาติเขามี sandbox อันนี้มาก่อนอยู่แล้ว
อื
ก็แค่เอาตัวนี้แหละไปใช้ที่ภูเก็ตก็สามารถที่จะใช้งานได้
ผมถามงี้ที่สุด bottom line คือ
ครับ
สมมุติว่ามีระบบนี้จริงเอา sandbox เนาะ
ครับ
ข้อดีที่คนภูเก็ตจะได้
อ่ะ
มันคืออะไรครับพี่
ผมว่าอย่างแรกเลยเนี่ยมันเป็นการโปรโมทนะคือถ้าเกิดว่าทำภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เรื่องคริปโตจริงๆเนี่ยข่าวดังทั่วโลกแน่
อือหือ
เศรษฐีคริปโตที่ไม่รู้จะไปไหนอาจจะบิน private jet เข้ามาภูเก็ตอันนี้ได้แน่นะครับงั้นการจับจ่ายใช้สอยจะมากขึ้น
โอเค โอเค อืม
ทั้งระยะสั้นและระยะยาว
อืม
อันนี้ฝันนะคือระยะสั้นเนี่ยคนมาเที่ยว
ฝันก่อนโอเค สมมติราคามันสูงสูงอยู่อะสมมติโอเค
โอเค ระยะสั้นคนมาเที่ยวระยะยาวเนี่ยคนที่เป็นพวก digital nomad ที่รับเงินเดือนเป็นบิตคอยมีนะพวกนี้เขาอาจจะมาทำงานในภูเก็ตเพราะเขาอยู่ที่ไหนก็ได้
อ๋อ เขาคล่องตัว
เขาคล่องตัว
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ อีกมุมหนึ่งกันบ้างโอกาสมีละ
อ่ะโอเค
ความเสี่ยงครับพี่เพราะบางคนบอกว่า มันดูเหมือนไม่มีบล็อกเชนนะมันน่าจะเห็น footprint เนาะแต่บางทีมันก็เหมือนมันไม่เห็น
อ่า
นะครับพี่มีความเสี่ยงอะไรบ้างไหมครับพี่เพราะว่าผมต้องดูว่าธนาคารกลางหลายแห่งของโลกเอาง่ายๆเลย
ครับครับ
จีนวันนี้สมมติเราไม่นับนะ
อ่า
สิงคโปร์เองก็ไม่เคยรับ
โอเคแบน
หลายหลายประเทศก็บอกว่าไม่เอา
ครับ
มันมีความเสี่ยงบางคนบอกกลัวมันฟอกเงินอะไรเงี้ยมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่เราต้องคำนึงถึงก่อนที่เราจะพิจารณาครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้อง KYC ครับก็คือต้องยืนยันตัวตนตอนเปิดบัญชีเนี่ย สมมุติว่าเราคิดถึงแอปที่จะเอาไว้จับจ่ายใช้สอยใช่ไหมครับแอปเนี้ยตอนเปิดบัญชีต้องยืนยันตัวตนก็คือ
โอเค
ใช้พาสปอร์ตได้
โอเค
ในพาสปอร์ตเราแต่ละคนเนี่ยนะมันจะมีชิปที่เราเอาโทรศัพท์มือถือไปแตะ
เอาจริงเหรอพี่ไม่เคยรู้เรื่องเลยโอเค
ใช่มีครับมีเป็น NFC Technology
โอ้ไอ้ที่เป็นแค่เป็นสัญลักษณ์เป็น
ใช่
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมทองทอง
ซึ่งทุกวันนี้ บริษัทหลักทรัพย์หรือว่าสถาบันการเงินใช้วิธีการแบบนี้เปิดบัญชีให้คนไทยได้อยู่แล้ว
อ๋อ
มันมีการยืนยันตัวตนแบบนี้อยู่แล้ว
โอเค
เอาพาสปอร์ตมาโทรศัพท์แตะ NFC
อืมอืมอืม
ถ่ายรูปเซลฟี่ยังไงต้องยืนยันตัวตน
ครับ
แล้วควรจะต้อง จำกัดวงเงินครับ คือวงเงินเนี้ยควรจะเอามาเพื่อจับจ่ายใช้สอยจริงๆในชีวิตประจำวัน
อืมอืมอืม
ไม่ใช่เป็นการถ่ายโอนทรัพย์สิน <laughs> จากต่างประเทศเข้ามา
โอ้มันแบบ 10 ล้านยูโรอย่างเงี้ยไหมโอเคโอเคโอเค 3 บิตคอยอย่างเงี้ยไม่เอา
ไม่ได้ต้อง limit ดังนั้น โอเคงั้นคำว่า sandbox เนี่ยก็คือทั้ง limit พื้นที่ limit ผู้ใช้งานจำนวนแล้วก็ limit ปริมาณธุรกรรม
ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่พี่บอกว่าถ้าเกิดว่าทำจริงดังไปทั่วโลก
อ่ะ
มีที่ไหนเขาทำ sandbox กันแล้วหรือยังครับพี่
มีอยู่หลายที่นะแต่ที่ที่แบบทำทั้งประเทศแต่อันนี้อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่คือเอลซัลวาดอร์
อ๋อผมจำได้แล้ว นายิบบูเคเล่
<laughs> ครับอันนี้คือแฟนพันธุ์แท้ของบิตคอย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคสม
ใช่ คือตอนนั้นเนี่ยเขาไปสุดโต่งเลยแล้วเขาก็ ค่อยๆทยอยถอยกลับมาใช่
all in เลย อ๋อ
ครับ
สมมุติว่ามาทีนี้สมมติเราคิดว่าเราอยากจะทำครับพี่ตอนนี้ต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างเมื่อสักครู่เนี่ยพี่นึกพูดถึงเรื่องของตัวโครงสร้างพื้นฐานละ
ครับ ครับ
ว่าต้องทำอะไรบ้างนะฮะมีเงื่อนไขอื่นๆมีอะไรบ้างครับพี่
ครับ ผมว่าต้องให้ความรู้กับผู้ประกอบธุรกิจที่อยู่ในพื้นที่ ผมว่า scammer หรือพวกมิจฉาชีพเนี่ยมาแน่
อ่าโอเค
ใช้ตีมนี้มาแน่
โอเค
งั้นเราต้องสื่อสารว่าไม่ต้องทำอะไรเลย QR code แบบเดิมบัญชีธนาคารแบบเดิม
อำนวยความสะดวกให้ผู้รับ
ใช่แค่นั้นพอ
อืมอืม
ใช่แล้วก็ในแง่ของคนทำแอปเนี่ยผมว่าอย่างที่บอกไปว่าเราควรที่จะ ใช้อันเนี้ยทางระยะสั้นและระยะยาว
อืมอืม
ระยะยาวเราอาจจะบอกว่าโอเค เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยว เราจะมี NFT ให้เก็บในแต่ละพื้นที่เหมือนโปเกมอนนะ
อ่าครับครับ
เพื่อเดินทางไปในแต่ละพื้นที่ให้ทั่วถึง หรือร้านอาหารนะครับผู้ประกอบธุรกิจที่อยากร่วมกับ แอปนี้นะครับก็สามารถที่จะมาให้คูปอง หรือให้อะไรพิเศษพิเศษให้ดีลลับดีลพิเศษแบบเนี้ยได้คือทำยังไงให้คือข้อ concern ของผมเนี่ยทำยังไงให้รู้สึกว่ามันเป็นระยะยาว ให้มันยั่งยืน
โอเค
ไม่ใช่แค่เราอยากได้เงินบิตคอยจากต่างชาติมาจับจ่ายใช้สอยอย่างเดียวทำยังไงให้เป็นระบบนิเวศเอา smart contract เข้ามาใช้นะครับ
โอเค มาถึงเรื่องของการเรียนรู้กันบ้างผมเชื่อสมมุติว่ามันเกิดขึ้นจริง
อ่ะ ครับ
คนไทยควรจะเรียนรู้ติดตามเรื่องของพัฒนาการของส่วนนี้อย่างไรบ้างเพราะผมเชื่อว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นที่พี่นึกว่า
อืม
ถ้าเราเรียนรู้ได้เราสามารถขยายผลต่อไปได้
โอเค
คนไทยควรสปอตจุดไหนเป็นพิเศษบ้างครับ
สิ่งที่ต้อง เปลี่ยนแนวคิดเลยก็คือ ไม่ได้อยากให้มองคริปโตเคอเรนซี เป็นผู้ร้ายอย่างเดียว
อืมอืมอืม
คือเราไม่จำเป็นต้องซื้อบิตคอยเราไม่จำเป็นต้องซื้อคริปโตก็ได้
ครับ
แต่เราใช้ประโยชน์จากบล็อกเชนจาก smart contract เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยถ้าเรามี pain point อะไรอยู่แล้ว อย่างเรื่องการซื้อขายออนไลน์ เรามี pain point เยอะว่าโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของ
ครับ
หรือได้ของมาไม่ตรงกับสเปคที่ตกลงไว้ เพราะฉะนั้น
ไม่ตรงปก
ไม่ตรงปกการเรียนรู้เรื่องของ smart contract เนี่ยช่วยได้
โอ้โหโอเคโอเคอันนี้ช่วย
นะครับ แล้วต่อไป smart contract เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งอะไรที่ยากขนาดนั้น เราไม่ใช่เป็นผู้เขียนเราเป็นผู้ใช้
อืม
เดี๋ยวจะมีคนเขียนเกือบสำเร็จรูปมาให้เราใช้อยู่แล้ว
โอ
ค้รับ
อันนี้เหมือนกับเป็นการเริ่มต้น literacy
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยอย่างที่พี่นึกพูดคือไม่ใช่แค่รับเงินแล้วใช้จ่ายเงินแต่เราสามารถเรียนรู้เพื่อขยายไปสู่ระบบนิเวศที่กว้างขึ้นได้
ครับ ใช่ครับ
ท้ายที่สุดนี้คำว่าระบบนิเวศที่พี่พูดถึงถ้าเริ่มจากตรงนี้นะครับระบบนิเวศที่มันจะกว้างออกไปติ้งต่างว่ามันเกิดขึ้นและมันขยายตัวออกไประบบนิเวศที่น่าจะเกิดขึ้นต่อมา
ครับ
มันมีอะไรบ้างครับพี่
ผมว่าฟันธงเลยไอ้เรื่อง smart contract หรือ programmable payment เนี่ยจะเกิดขึ้น
Smart contract
เพราะทุกวันนี้มี pain point อยู่แล้ว
อืม
สมมุติว่าเราจองโรงแรม เคยมีหลายเคสที่โอนไปแล้วไปถึงแล้วไม่มี เป็นโรงแรมทิพย์ถูกไหมฮะ
โอ้โหโอเคโอเคโรงแรมทิพย์โอเค
อันนี้ smart contract ช่วยได้
เพราะจะจ่ายเงินก็ต่อเมื่อผมไม่อยู่แล้ว อะไรอย่างงี้
ใช่เงินจะถูก release ก็ต่อเมื่อผมไม่อยู่แล้ว
กำหนดเงื่อนไข โอเค
แต่ในแง่คนขายหรือผู้ประกอบธุรกิจก็กลัวไม่มีเงินไง เพราะฉะนั้น smart contract มันช่วยได้ มันโชว์ก่อนว่ามียอด แต่ถูก freeze ไว้
โอเค
อาจจะใช้สำหรับธุรกิจที่เกี่ยวกับให้เช่ายอชก็ได้
อ่าโอเค
ถูกไหมก็เป็น เรามียอชหนึ่งลำเราแบ่ง เราไม่อยากซื้อเองเราแบ่งเพื่อนแบ่งหุ้นกัน
ครับ
นะครับแล้ว smart contract มันก็ช่วยเก็บรายได้ให้เราได้มันยังมีอีกเยอะนะครับอันนี้โฟกัสบนภูเก็ตก่อนนะ
อ่าอ่าอ่า
ก็เชื่อว่าหลังจากภูเก็ตนะเนี่ยไอ้เรื่องของใช้บิตคอยหรือใช้คริปโตมันจะขยายไปเมืองอื่น แล้วเรื่องนี้ให้จับตามองดูมันอาจจะมาพร้อมกับเรื่องของ entertainment complex
อื
อาจจะมาคู่กันครับ
ม โอเค น่าสนใจมาก ผมถือว่านี่คือมิติใหม่นะครับ เพราะว่าโลกทุกวันนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะ การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสำคัญมาก การรู้เท่าทันเทคโนโลยี literacy มันอาจจะนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน วันนี้ขอบคุณพี่นึกมาก อธิบายซะชัดเจนเลยขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สนุกมาก ๆ ได้ความรู้เพียบเลยนะครับ และถ้าเกิดท่านสนใจนะครับ เรื่องราวทางเศรษฐกิจที่หลากหลายแบบนี้ ท่านสามารถติดตามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เพจสาระดี Thai PBS และทุกช่องทางเลยของ Thai PBS สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามรายการของ Thai PBS Podcast ได้ทางเว็บไซต์ www.thaipbspodcast.com แอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast รวมถึงฟังผ่าน Podcast ช่องทางอื่นๆ Spotify YouTube Apple Podcast และ SoundCloud